สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับเจ้าชายก็ห่างหายไปประมาณ 3-4 วันนะครับ วันนี้กลับมาพบกันแล้ว ที่ห่างหายเนื่องจากว่าติดภารกิจดู location ในการถ่ายทำแล้วก็ไปในเรื่องของพุทธศาสนาด้วย นอกจากนั้นเองนะครับ ผมก็ยังเอาต้นเบาบับนะครับ ในสวนนี่นะฮะไปถวายให้กับพระสงฆ์องค์เจ้า ที่อยู่ตามสำนักสงฆ์แล้วก็ปลูกด้วยแล้วก็ทำข่าวมาด้วยนะครับ ก็เลยห่างหายไปอยู่ เนี่ยดูมือครับไปปลูกไปขุดหลุมนะฮะแล้วก็ปลูกเบาบับ ก็มีโครงการที่จะเกิดขึ้นนะครับว่าเราจะทอดผ้าป่าใครมีต้นไม้ที่มีผลไม้กินได้ มีต้นไม้ที่ออกลูกกินได้ กินใบได้ที่มันเกิดประโยชน์นะฮะเราทอดผ้าป่าแล้วไปร่วมกันปลูก ไม่ต้องเอาเงินไป เปลี่ยนเป็นต้นไม้แล้วกันนะครับ หรือเป็นต้นไม้อยู่ในสวนที่มีอยู่แล้วก็แบ่งปันไปทอดผ้าป่าได้ แล้วก็จะนัดกันอีกครั้งหนึ่งว่าถ้าจะทอดกฐินทั้งทีเนี่ยเปลี่ยนจากเงินมาเป็นต้นไม้ดีไหมนะครับ ประมาณนี้นะฮะเอาแจ้งข่าวให้ทราบนะครับ ทุกท่านนะครับ นี่คือเจ้าชายคนเดิมนะครับ แต่ว่าหลังจากทำหน้าที่ตรงนั้นเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ สีคิ้วกลางดงโชคชัยประโคนชัยบ้านกรวด ลงมาถึงวังน้ำเขียวนะฮะลำพะเพิง ปงตะลองคลองตะลอง เขาใหญ่นะครับ ปากช่องกลางดง ดงพญาเย็น มวกเหล็ก ก็ถ่ายทำรายการออกมาเรื่อยๆ แล้วก็ได้คุยกับคุณพ่อคุณแม่คุณป้าที่รับจ้างถอนผักชีนะครับ ที่ส่งตลาดเราอยู่ตอนนี้กำลังเป็นราคานะผักชี แล้วก็เก็บน้อยนานะครับ น้อยนาฝ้ายเขียวเกษตร2แล้วก็เก็บพริกครับท่านผู้ชมครับ หลายอาชีพหลายสมาชีพ ก็ได้คุยกันเขาบอกว่า เนี่ยรู้เรื่องเงินอะไรที่เขาจะแจกกันบ้างไหมนะครับ ผมก็ฟัง digital wallet ใช่ไหม เขาก็เลยบอกใช่ อันนี้เป็นคำถามที่ดีครับ กอบกับแฟนคลับที่อยู่ใน TikTok ของเจ้าชายที่ติดตามส่งกำลังใจให้อยู่ตลอด ช่วยกัน Subscribe กดไลค์กดแชร์อยู่ตลอดนี่นะครับ ก็มีคำถามก็มีคำแนะนำมาเป็นคำแนะนำที่ดีมาก บอกว่าอาจารย์ อย่าลืมเอาเรื่อง digital wallet มาพูดด้วย เพราะว่าแม่ค้าพ่อขายร้านโชห่วยต่างๆในบางพื้นที่เขาจะไม่รับเงินดิจิตอลเนี่ยเขาด้วยความที่ไม่เข้าใจเขาก็ปากต่อปากเอาไปพูดเพี้ยนเปลี่ยนกันไปแบบเละเทะไปหมด มองว่า digital wallet จนไม่ดีแล้วอะไรเงี้ยอาจารย์มาทำความเข้าใจหน่อย ดีครับ ขอบคุณคำถามคำชี้แจงคำแนะนำที่ดี และมันเป็นประโยชน์ต่อสังคมหลายๆคนที่ยังไม่เข้าใจด้วย เหมือนกับคุณป้าที่ผมนั่งคุยเนี่ยชื่อป้านุกนะฮะแกบอกให้บอกชื่อได้เลยนะครับ ผมขอคุยเรื่องป้านุกก่อนนะ ป้านุกก็คุยไป รัฐบาลชุดนี้ ฉันเลือกมากับมือ พรรคอะไรครับแม่ พรรคเพื่อไทย ดูดิเป็นรัฐบาลแล้วไม่ได้เรื่อง ค่าไฟก็ไม่ลด บอกว่าเงินคนแก่ 3,000 บาทจะให้เลย ได้เป็นปุ๊บให้เลย ฉันก็ยังไม่เห็นได้ คนตาบอดคนพิการพี่กงพี่เกยทุกทลภาพก็ไม่เห็นได้ ไหนบอกว่าเอาไปเลย 3,000 บาทคนแก่ ผมก็อมยิ้มนะฮะ แล้วก็บอกเบี้ยยังชีพรายเดือน 1,000 บาทก็ไม่เห็นได้ และป้าอีกคนหนึ่งที่นั่งอยู่ข้างๆ ป้ายิ้ม เนี่ยเขาจะตัดจาก600เบี้ยยังชีพรายเดือนน่ะเหลือ400แล้วนะ อ้าวนี่แม่นี่ทำไมรู้แล้วแม่นั้นทำไมไม่รู้ล่ะครับแม่นกนะฮะ สรุปเลือกพรรคเพื่อไทยเหมือนกันก็เลือกเพื่อไทยทั้งหมดเลยแหละแต่ฉันในเลือกเพื่อไทยแต่พวกนั้นไม่ได้เลือกเพื่อไทย ก็เลยบอกเอาแม่ ทำไมพวกนั้นไม่ได้เลือกเพื่อไทยพูดแค่นี้แม่นกกับแม่ยิ้มอีกคนหนึ่งหันกลับมาฉันเลือกเพื่อไทย ผมก็เลยบอกเบอร์อะไรครับแม่31 <laughs> ผมหัวเราะแกก็หัวเราะแล้วคุณป้าคนแรกนะครับ ป้านกกับ31แกตอบแบบด้วยความมั่นใจ พรรคเพื่อไทยเบอร์31ใช่ไหมแม่ใช่แม่ถามใคร โอ้ยฉันไม่รู้เรื่องหรอกฉันวันๆฉันจะถอนผักชีรับจ้างเก็บพริกเก็บอะไรต่างๆเนี่ยวันหนึ่งได้400-500บางวันก็ได้300ฉันก็บอกเนี่ยพรรคเพื่อไทยเบอร์อะไรฉันเดินไปเนี่ยจะไปลงคะแนนเนี่ยเขาบอกเลย31ใครบอกแม่ ไม่รู้เราไปลงไปรุ่นลูกๆหลานอยู่แถวๆนั้นนะเขาบอกเลยเจ้าหน้าที่บางคนก็ยังกระซิบเลยบอก31 <laughs> เหรอ ผมก็เลยหัวเราะ สักพักป้าคนนั้นก็บอก บ้า มันพรรค เพื่อไทยนะมันเบอร์29เขาบอกนะ ผมก็เลยบอกแม่ครับแม่โดนหลอก โดนหลอกอะไรนี่พรรคเพื่อไทยฉันถามดีแล้ว แล้วเบอร์อะไร31สรุปก่อนนะครับว่า ทั่วประเทศนี้ที่ประเทศเราออกมาเลือกตั้งครั้งที่แล้วเนี่ยที่ผ่านมาไม่กี่เดือนเนี่ย เพื่อไทยไม่ได้มาอันดับหนึ่ง เหตุเพราะว่า หนึ่ง ผี IO ของก้าวไกล ไอ้พวกวัยรุ่นแตกหนุ่มแตกสาวพวกขนอุยทั้งหลายพวกนี้นะครับ ตัวแสบ ที่ไปปั่นหัวคนแก่ไปปั่นหัวคนที่เขาตั้งใจที่เลือกพรรคเพื่อไทยอยู่แล้วเนี่ยไปเลือกก้าวไกลแล้วไปบอกตัวเลขเขาจูงเขาไปบอกเนี่ยลงเบอร์นี้นะขีดอย่างนี้นะ พวกนี้ ไม่รู้สำนึกซะแล้ว วันนี้คุณได้เห็นก้าวไกลแล้วเป็นยังไง วงแตกแล้วเดี๋ยวค่อยคุยนะวันนี้เราจะคุย Digital Wallet แล้วขอติดตาม EP ต่อไปแล้วกันนะครับ ผมเพิ่งเข้าใจว่าอ๋อ มันโดนหลอกมันหลอกมันต้มมันตุ๋นกันอย่างนี้แหละลูกๆกันหลานก้าวไกลก้าวไกลได้ 3,000 บาทแม่ ก็เลยถามเหตุผลแม่ถามจริงทำไมเลือกพรรคที่บอกว่าให้ 3,000 บาท เดือนหนึ่งได้ 3,000 บาทนี่มันก็ดีแล้วนะลูก ฉันอยู่ได้แล้วฉันรับจ้างหาเช้ากินข้าวนี่มันลำบากผมเข้าใจ แต่แม่รู้ไหมว่าเขาจะแจกเมื่อไหร่ เขาบอกเขาแจกเลย ป้าอีกคนหนึ่งก็เลยบอกไม่ใช่เขาจะแจกปี70อ้าวแกร้องอ้าวเลยนะ นี่แหละไอ้พรรคที่เป็นรัฐบาลเนี่ยผมบอกไม่ใช่แม่ พรรคที่เป็นรัฐบาลนี่คือพรรคเพื่อไทย พรรคที่ไม่ได้เป็นรัฐบาลคือไอ้ พิธาละทวยละทมน่ะ นั่นคือก้าวไกลเบอร์31ที่มันมาหลอกแม่ให้ลงเป็นเบอร์31นั่น แกเลยเสียใจครับ แกเลยเสียใจท่านผู้ชมครับอ้าวอีก2 นาทีเรามาสรุปกันตรงนี้ อันนี้ผมฟ้องท่านผู้ชมนะ ดิจิตอลวอลเล็ตครับ สมมุติป้าที่เก็บผักชีมาซื้อได้ คุณไปขุดกบขุดปูมาจะใส่ส้มตำโคราชซื้อได้ นะครับจะอยู่ภูเขาบนดอยที่ไหนก็ซื้อได้ครับ คนที่มีสมาร์ทโฟนก็คือหมายว่าโทรศัพท์เนี่ยก็โอนเหมือนเราที่โอนปัจจุบันนี่แหละฮะ เดี๋ยวค่อยตอบว่าเพราะอะไร ทีนี้คนที่มีบัตรประชาชนล่ะใช้เลข13หลักพกบัตรประชาชนไว้ซื้อได้เหมือนกันครับนะ อ้าว นี่แหละคือ ดิจิตอลวอลเล็ตทีนี้มันไม่เหมือนกับแอปกระเป๋าตุงกระเป๋าตังที่คนละคงคนละครึ่ง มันไม่เหมือนกับโครงการ คนจนบัตรคนจนครับ รัฐบาลเขาเขียนโปรแกรมขึ้นมาใหม่ เป็นเงินดิจิตอลวอลเล็ตอันนี้มันจะรองรับกับทั่วโลกเลย ถ้าใครบอกไม่รับแอนตี้ในฐานะที่ไม่ได้เลือกเพื่อไทย เพื่อความสะใจไม่รับ พวกนี้ไม่ได้โง่หรอกครับรู้เยอะรู้มาก และก็ตกเทรนตกขบวนการที่จะนำไปสู่ในโลกอนาคตเพราะต่อไปเขาจะใช้เชื่อมกันดิจิตอลวอลเล็ตหมดแล้วนะครับแม่ร้านค้าจะซื้อกระเทียมซื้อข้าวสารอาหารแห้งอะไรต่างๆของบ้านเรานี่ได้หมดแม่ไม่จำเป็นต้องไปซื้อพวกกาแฟของเจ้าสัวพวกนายหัวต่างๆที่มันมินิมอร์ตมินิมาร์ทอะไรพวกนี้ซื้อของบ้านเรานี่แหละครับทีนี้ทำยังไง กรณีที่ถามมาเขาให้ใช้4กิโลนี่มันไม่ดีเลยอ่ะ เขาต้องการให้เงินมันกระจายใน4กิโลก็แสดงว่าทุก4กิโลเนี่ยมันมีเงินหมุนวนอยู่ตรงนั้นกระจาย ทุกพื้นที่มีเงิน เงินถ้ามันหมุนไป แม่ได้เงินจากขายปลาขายกบแม่ไปซื้อข้าวสาร ไอ้คนที่ร้านเขาขายข้าวสารก็จะไปซื้อน้ำมันเพื่อเอารถโลจิสติกไปส่งไอ้รถโลจิสติกไปส่งก็จ่ายเงินเดือนมาให้ลูกน้องที่ขับรถไอ้คนที่ขับรถก็ไปจ่ายหอพัก ไอ้คนที่จ่ายหอได้รับเงินเจ้าของหอพักก็จะเอาไปจ่ายค่าเทอมค่าลูกค่าโรงเรียนหรือเอาไปกินไปใช้ไปเที่ยวเงินมันก็จะหมุนไปนี่คือเขาต้องการให้เศรษฐกิจมันเดินไปแบบนี้นะครับ ท่านผู้ชมครับ มิฉะนั้นเรื่องราวที่ผมเล่ามาทั้งหมดนี่นะฮะ Digital Wallet นี่รับได้เลย แต่ตอนนี้กำลังพิจารณาอยู่ว่าจะให้กว้างขึ้นเป็นระดับตำบลหรือระดับอำเภอนะครับจำไว้นะใช้งานได้ ถ้าไม่เข้าใจอะไรติดตามตอนต่อไปนะครับวันนี้ผมอารัมภบทไปนานหน่อย ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยแต่เป็นคำถามที่ดีและเป็นคำตอบให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจนะครับไม่จำเป็นว่าจะต้องไปซื้อห้างใหญ่เท่านั้น ซื้อที่ไหนก็ได้ เดี๋ยวเขาจะมีแอปส่วนหนึ่งของ Digital Wallet มาให้หมดเวลาแล้วครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมครับสวัสดีครับ